ลงไหน ลงไหนลงไหนลงไหน
มาไว้แล้ว
มาฟ้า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 แล้วก็มาเขียวมาเขียวมาเขียวมันสายเขียวเหมือนกัญชาไง เย้
โอ้ย
ล็อก
ลงงั้นดีเหรอเอาจริงดิ
ไม่ไกลไปเหรอวะ
จริง
มันไม่ไกลหรอก
เดี๋ยวเดินเข้ามา
ตรงนั้น
รู้สึกไกลใกล้วะเนี่ย
มัน ไม่ไกลหรอกมันหารถได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไปไปไปลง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 
รู้สึกว่าที่เหลือ โอเคเราไม่แขกไม่รับเชิญอยู่
โอ้
เก้าอี้หักพลัง
ขอที่หนึ่งมั่งได้ไหมเนี่ยที่หนึ่ง ที่หนึ่งอะอยากได้ที่หนึ่ง
อ้าวนึกไม่ทันแล้วคนตายแล้ว
เอาที่ตกเขาไอ้
อุ้ยไม่มีคนด้วยดีมากเลย
ไม่มีจริงเปล่า
ผมมีข่าวดีผมมีข่าวดีจะบอกนะ
เนี่ยอะไร
เดี๋ยวเล่นมุกอีกกูว่านะ
คุณ ไม่ใช่ไปที่มุกจะนี่คือเรื่องจริงคุณเข้าใจความรู้สึกมันที่คอมพัง
คอมพังคอมพังยังไง
CPU ระเบิดเพราะคอมพิวเตอร์
Call of Duty
สมแล้วที่เป็นเกมที่แบบ ยอดนิยมเลย
Call of Duty ไม่เท่าไหร่หรอกโอ้ย UMP 2กระบอก UMP คูณ2อ่ะ อือฮะโอ้ยหมวก <laughs> หนึ่งไม่ตั้งเรียง2ใบเลย ให้เบอร์3ตายหน่อยดิแล้วก็ไปใช้โปรแมปดูใช้หน่อยดิได้เห็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
มันยังไม่ <laughs> เมื่อกี้พูดอะไรนะขอพูดใหม่ดิครับ
ตายตายหน่อยแล้วก็ไปใช้นะแมปดูดใช้หน่อยได้เห็นอีกฝั่งนึง
จิตใจทำด้วยอะไรวะ
เราไม่ใช้โปรไงแต่เราใช้ข้อเสียของเกมเป็นให้เป็นประโยชน์
ไม่ คือ คุณคิดได้ไงเนี่ย คุณอะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย TIGEERTH เนี่ยคุณคิดยังไง
ได้ชื่อเสือ
คนจริงแอร์ดรอป
โอ้ยเหลือ31ตัวแล้วสู้ๆต้องแชร์ไม่ได้แม็กเทพยังไม่เจอเลยโอ้ย
เป่าสาม
เฮ้ยเจอคุณหกอีกแล้วไอ้สัตว์ คุณหกอีกแล้ว
เออเอาไอ้ที่มีคนยิง flare เว้ย
ผมว่านะมันคือผมลิขิตที่ได้เจอ เชื่อผม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยไปหมดแล้วมั้ง ไปแล้วแหละ
มีคนฟาร์มมาแล้วนะ
อะไรไป
มีใครคุณหกไหมเนี่ยคุณหก
เอา
เนี่ย
เอามาได้ทุกคนแล้วนี่วะ
ไม่เอาหรอก เขาไม่รับผม
เฮียเจอคุณหกไม่เจอคุณแปดมั่งวะ
โอ้กระสุนเขียว500กว่านั้นเอามาทำอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไอ
ผมเลย
เบอร์สามเบอร์สี่กลับมานี่ก่อนก็ได้นะ ยิงใคร
ฉันไม่เคยรู้วันที่สำคัญจะมี ไม่สักวัน สักตามันก็สักแบบมันต้องถูกฆ่าแน่นอนว่ามันรำคาญแน่นอนเนี่ย
เอ้ยเอ้ยหมดหมด
โหเดอะแฮกนี่ โอ้โห
อ่า
ศพตรงไหน
จะไปไหน
ศพ
ตีตีตีนี่ตีด้วยคาถา
ศพ
โอ้ยคูณแปดได้คูณแปดแล้วสวย
อาฆาต โอ้โห
โอ้ยมีแม็กเทปด้วยตรงนี้ ได้มาแล้วยา คุณดก
ทำร้ายฉันได้ลงคอ
สวยได้แม็กเทปมาแล้วได้ไม่ใช่ได้คูณแปดมาแล้ว
คูณสามนี่จะจัดต่างกับคูณสองเลย
คิดดูดิ
อ้าว
คิดดูแล้วกันหมดยังมีคูณแปด เอ้ยเลยที่บกตัวแล้วที่บกตัว
ผม ทีมทิ้งกันอย่างนี้ เอาอะไรกันนี่
ไปไป วิ่ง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 เราสามที่ไปเลย
วิ่งแบบไปเดินนะฮะ
เฮ้ยมารับหน่อยก็ดีนะ
ทำไม ไม่เอารถมา
ไม่มีรถ
รถมันอยู่ไหนไม่รู้ รถมันอยู่ไหนไม่รู้
เออ โอ้ยเหลือ22ตัวแล้ว โอ้ยโดนระเบิดไปตัวหนึ่ง นอนไปแล้ว
ดูรถแป๊บนึง
เออ ด่านนี้ต้องแชมป์นะเว้ย ขอแชมป์หน่อยเถอะ
เฮ้ยไปล้อหลัง
แชมป์ที่มันชอบทำอาหารปะ เพราะแบบนี้แหละไม่มีคนตอบมันถึงเจ๊งเนี่ย
อืม ฆ่าเพื่อนโดนแบนไหมครับ
ไม่โดนแบนครับถ้าเกิดมี report เดียว
โอ้ยระเบิดลงหัวอีกเปิดประตู
เอาเฮียมึงจะไปทางไหนเนี่ยคือมาสองเฮียสองทางนี้
ระเบิดลงหัว
เดี๋ยวดูคนที่แบบมีจิตศรัทธาสูงเขาไม่รอด
ไปนะจริงไปยืนกลางไปยืนกลางยืนตรงกลางเลยไปยืนตรงกลางเลยเออ เดี๋ยวเข้ามาดิยืนตรงกลาง อุ้ยวงแล้วแม่งวงก็ไกลไกล
เดี๋ยวดูดิไม่ตาย
วง วง700 เมตร750
ภาพสวยมาก
เออมาแล้วเออ ลงหัวทีเถอะ อืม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  เออ
เห็นไหม
ไอ้หมด
เดินไปให้ดูเลยอ่ะ
เดินไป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 เออวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไปที่เบอร์สองเบอร์สี่นู่นไป เออเออข้างหน้าข้างหน้า
ว้าย
ข้างหน้า เออข้างหน้าข้างหน้า นี่มันรอด
เห็นไหม
ได้ไงวะ โอ้ยสวรรค์ไม่เป็นใจ
ไป ไป หาเรื่องต่อเราสองคน
เฮ้ยรักมันก่อน
รับเลยบักกี้
ไป ทางทิศเอ็นทิศ30มียิงปืน flare นะ
เฮ้ยพาไปเอารถตรงนั้นก่อนดิ ขวาขวา ไอ้ยตรงถนนมีรถอยู่อ่ะวิ่งเลยมาอยู่เนี่ย
ยิง
เอ๊ะ
เนี่ยขวามืออ่ะไม่เห็นเหรอ
อ๋อ
เออเนี่ยตรงไปตรงไป
ไม่เห็นไอ้เบอร์สามมานี่มาเบอร์สามมานี่มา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 เร็วมาเร็ว
เบอร์สองขวาขวาอีกเบอร์สองขวาอีกรถอยู่ขวา ปักกี้เห็นปักกี้ไหมจอดอยู่อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เบอร์สาม
ยิงล้อมันแป๊บนะ สิท
จึ๊บจึ๊บ
ธิพิเศษ
จะรับคู่หูเลยเบอร์สี่เบอร์สาม
เอา มาดิไปไหนเดี๋ยว
ขอขับอยากขับมากเลยนะขอลองขอร้องนะ
ไม่ต้องขับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่ไว้ใจ
นะ นะขอร้องอยากขับอยากขับ
ขึ้นมา ไม่ไว้ใจขึ้นมาเถอะขึ้นมา
ขอร้อง
ไม่เอาไม่ไว้ใจขึ้นมาเถอะเร็วเร็วเร็ว
ขอร้องนะขอร้องนะผมขอร้องนะอย่าขับอะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ววงบีบแล้วเร็วเร็วเร็ว
อย่าขับ
ไม่ไว้ใจอย่าพาไปตาย
ขอร้อง ไม่ใช่ผมแค่ไปหาพวกคุณ
ขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมา
ขอร้อง
เร็วเร็ว เครื่องดับไปแล้ว แล้วยิงทำไมเร็วเร็วขึ้นมาเร็ววงบีบแล้ว
ขอร้องนะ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 
เร็วเร็วรีบขับเลย
ถ้า
ไปเร็ว
เดี๋ยวก็ดู
โอ้ยเหลือ14ตัว
แล้วก็มาโลกของแป๊บนึงว่ามีอะไรบ้าง ผมว่าจะมีของดีนะ
มีระเบิดไง มีน้ำ
<sighs> ของดีมากเลย
ระเบิดเอาไป ระเบิดเอาไปด้วยระเบิด
นี่มีแต่ระเบิดควัน
ไปไป
สโมกี้เดวิเดน ไม่สโมกี้เดนมันแบบมันมุกเผาแล้วมันต้องสโมกี้ไบอะไร ยาว ยาวใหญ่ เออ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 
ก้อนหิน โอ้ยนี่เขาโดนระเบิดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมปิดตาให้ดูนะ
ไม่ต้องต้นไม้ เฮ้ยข้างหน้าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ฝั่งโน้นฝั่งนู้นมีคนเหรอ
ไม่มีหรอก
ออกขวาไปขวาดิไปซ้ายทำไมมีคน มันมีคน
ไม่มีไม่มี
กลับแล้วจ้ามันมีประตูเปิด
ไปเพื่อนดิเดี๋ยวก็ตายหรอก เหลือ11ตัวต้องเอาแชมป์ไม่ได้ ปุ๊บมีอะไรมั่งมีลูกซองถังน้ำมัน มีลูกเขียว
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันเปิดจุด
ยิงล้อทำไมวะ มาไปหมดแล้วมั้งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สาม
สปีดเตอร์ไง เอ๊ะโตเกียวดิฟไง เดอะฟาสไง
อืม
เอ้
เออรู้
ย
เออรู้จักดูอยู่ แล้ว
เอา
อัดคลิป
ไม่รู้จักแล้วคือดู
แล้วอัดคลิปแบบนี้คือตัดคลิปยังไงวะเนี่ย
อะไร จะตัดทำไมมันก็แค่คลิปที่แบบไร้สาระเนอะ
อัดไปลงช่องไง เฮ้ยรถมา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 รถ
ไม่ต้องลงช่องหรอกนะ รถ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 
กำลังขึ้นกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
มันอ้อมมันอ้อมแล้วมันเห็นคนแล้ว
มีตัวเดียวนะตัวเดียวตัวเดียว
วาย
อุ้ย มียิงมา
บนเขา
มียิงมาจากหนึ่งสี่
ข้างหลังข้างหลังยิง
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า ไม่เห็นวะ มียิงมาจากทาง145นะบนเขานะ
นะฮะ นะฮะนะฮะนะฮะ
เดี๋ยวดิ เอาละ
เยอะฮะ
ข้างหลังไม่มีตัวใช่ไหม บนเขา
สันนิษฐานว่าจะอยู่บนเขา
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันกำลังลงเขามาอยู่ อยู่แถวๆเนี้ยแถวๆมาร์กเหลืองอ่ะ กำลังอ้อมหลังไปอยู่กำลังอ้อมหลังไปอยู่ อ้อมแล้วอ้อมแล้วจ้า โอ้ย
โอ้ my god
ร่วงแล้วจ้า
โอ้ my god เกาะหมวกแตกเลย
นี่เบอร์สาม
เฮ้ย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 
ทำไม
โอ้ยตายคนแรกแล้ว
มันไปชนเหรอ มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงเบอร์สามเหรอ
ตรงรถตรงรถตรงรถไปเลย
ใช่
รถมันอยู่ไหน
ตัวสโมอง
โอเคโอเค
ล่วงล่วงล่วงมันตายแล้วมัน
สโมก
โอเค
ตายยัง
แต่เป็นคนตายคนแรกวะ ถูกตาเลย
เอ้ย โอ้ยโอ้ย
บนบ้านบนบ้าน
บนบ้าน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  บนบ้านนะบนดาดฟ้า
น่าจะ
โอ้ย แล้วดูวงไปนู่นที่โล่งเลยจ้าลงมารถได้ไหมวะ
แค่รถสามล้อรถสามล้อ
อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
มีเฮลิคอปเตอร์ป่ะ เหมือนในโมบาย
โอ้ยระเบิด ไปแล้วจ้า เบอร์สี่ถอยเบอร์สี่ไปเบอร์สี่ เบอร์สามตายก็แรกแล้วเว้ย
เบอร์สามต้องรวบก่อนเข้าแล้ว
ยังไม่ชินอีกเหรอ
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
ไปคิดมุกอยู่มั้งเงียบเลย
เออ11เฮ้ย ใครยิงวะ เห็นตัวเห็นตัวไหนวะ350วิ่งเข้าวงก่อนวิ่งเข้าวงก่อนวิ่งเข้าวงก่อนระวังระวังขวาด้วยนะระวังขวาด้วยนะ
มีขวามี วิ่งวิ่งวิ่งมาทางเร็วไอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
ขี่รถไปมา
หน้าเราดักหน้าเราแล้ว
เฮ้ยทางซ้ายมีแถวแถวบ้านทิศเอ็นอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามี
ทำไมสโมกหิน
เฮ้ยข้างหน้ามี smoke ข้างหน้ามี smoke
ไอ้ข้างเรามีสโมก
อีเดวิเดน
ตัวหนึ่งวิ่งอยู่อะ
ยิงมันเลย
ตาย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 
ตายเลย
เฮ้ยเราอะ
มันโดนเขาล่างยิงมา
KRK ผับ
รู้แล้ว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 
G1825
เจ้าหลังว่ะเฮียหลัง
เบอร์สี่ดูทางทิศ150ให้หน่อยเดี๋ยวดูทางทิศเอ็นเอ
ได้
โคตรอนาถาเอ้ย
โอ้ยหลัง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  อุ้ยอุ้ยเฮียยิงมาจากข้างล่างยิงมาจากทิศนั่นแหละหมู่บ้าน
โอ้ยเน็ต กู เป็นเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ยเน็ตโหลด
ข้างหน้า
โอ้ยยิน
อ้าว เฮ้ยมันขี่ buggy มาแล้ว
โอ้ยเฮียขาดอยู่นี่เอง
มันขี่ buggy มาแล้วนะอยู่ตรง smoke เฮ้ยอยู่ตรง airdrop ยิงได้ไหมวะ
ข้างบนเก็บข้างบนเก็บหมดแล้วข้างบนเก็บหมดข้างล่างเหลือข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่ทาง
เฮ้ยผมปั๊มยานึงผ
285 285
มปั๊มยานึง ผมปั๊มยานึง
ปั๊มก่อนเบอร์สี่ปั๊มยา
หินมาหินมาหินมา
เค ยิงไว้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 
เห็นเยอะโอ้ย จากไหนยิงมาว่า
ข้างล่าง ขวามือยิง
สโมกให้หน่อย โอ้ยเหลือ5ตัว เวลามีปลาวานใหญ่
ขึ้นบนก่อนก็ได้นะ
ใช่
สลับไหม เราเป็นต่อไหม
เออ ไปบ้านใหญ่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 เฮ้ย เอาไงดีวะถอยก่อนดีกว่าไหมเข้าวงก่อน
แอบไว้ที่เนี่ย
ตีหลังมันต้องเข้าวงอะ
ใช่
ตีตรงมาส้ม มอไซค์แล้ว
ถอยแล้วถอยแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยถอย เฮ้ยน็อกไปตัวหนึ่งแล้ว
ล่วงไปดิ
เฮ้ยมอไซค์ข้างหลังอุ้ยเฮียสามล้อ เฮ้ยมีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
มอไซค์ข้างหลังยังมีอีกตัวนึงนะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยล่างเขาหน้าเลยเนี่ยไอ้ตรงทิศเอ็นเนี่ย
ใครวาร์ปจังวะน่ะเน็ตหลุดเหรอ
อุ้ย อยู่ตรงเนี้ยตรง mark เหลืองเนี่ย สองตัว
เฮ้ยอะไร
หลัง
อะไรตัวสมกตัวสมก
ปาระเบิดไปแล้วจ้า
มันตายมันตาย
เฮ้ยมันโดนเขายิงตายวะ
เอาดิ
ไม่รู้
โอ้โหยินเน็ต
เฮ้ยเหลืออีกสองตัวแล้ววะ
เป็นอย่างนี้วะ
ใจเย็นใจเย็นเหลืออีกสองตัว
ตรง mark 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 mark ซ้ายมือ
มักส้มเหรอ
ใช่ใช่ใช่ mark ส้มใจเย็นไอ้ทิศ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยตรงสามล้ออ่ะมีป่ะ
ไม่มีไม่มี
มีฝั่งโน้นใช่ไหม
มัน smoke จะเข้ามันครับ
อ๋อตรงสโมกเหรอ
ใช่ใช่มัน
เยอะ
อยู่ตรง smoke อะ smoke เห็นไหม smoke smoke อ๋อเห็นแล้วตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงต้นไม้ข้างล่างนี่เองตัวหนึ่ง อุ้ย
ล่วงแล้วหนึ่งล่วงหนึ่งชาร์จเลยชาร์จเลย
อยู่ต้นไม้ต้นไม้ตรงทิศเอ็นต้นไม้ทิศเอ็น
เอาระเบิดยัดพี่
เอ้ย
ชาร์จอยู่
ลงไปนัดหนึ่ง วิ่งมาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว สโมกข้างล่าง ไปไหนแล้ววะ
อยู่ในสม
อยู่ตรงอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke ระวังระวังระวัง นอนอยู่มันนอนอยู่ smoke smoke ข้างหน้า
พันยา ไหนวะอ๋ออยู่หลังผมอยู่หลังผม
ว้
ตายตายเรียบร้อย
เนี่ย
าว
โอ้ยสัตว์
ย่า
เอ้ยผมนึกว่านอนใน smoke วะผม เอ้ยผมก็อัดใน smoke ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยสำเร็จ สำเร็จ ที่หนึ่งว้าว